สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีไอเดียสร้างอาชีพกับเมนูคลายร้อนกันค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูวุ้นมะพร้าวอ่อนค่ะ เราไปดูวัตถุดิบส่วนผสมและคำนวณต้นทุนกำไรที่ท้ายคลิปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่นู๋เตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำอีกหนึ่งเมนูคลายร้อนกันค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูวุ้นมะพร้าวอ่อนอย่างง่ายกันค่ะ
ไปดูวัตถุดิบส่วนผสมกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ผงวุ้นเป็นผงวุ้นตราโบแดงค่ะ ขนาด ยี่สิบห้า กรัม มะพร้าวอ่อนเราจะใช้เป็นมะพร้าวเผาค่ะ ใช้ทั้งหมด สาม ลูก เนื้อมะพร้าวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสไลด์ยาวตามต้องการเลยค่ะ อัตราส่วนผสมน้ำสะอาดทั้งหมด สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมะพร้าวทั้งหมด ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือจะคำนวณง่ายๆก็คือน้ำ สาม ลิตรค่ะ ต่อผงวุ้น ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เป็นเกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายขาวเราจะใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบหวานมากหวานน้อยสามารถเพิ่มเติมหรือลดปริมาณลงได้ค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนเราจะยังไม่ใส่ไปหมดนะคะ เราจะใช้ไปครึ่งนึงค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มด้วยไฟปานกลางค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆจนผงวุ้นละลายตัวค่ะ เราจะใช้เวลากวนหรือต้มผงวุ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายตัวแล้วนำมาพักให้มีความร้อนลดลงค่ะ จากนั้นเราจะนำมาเทใส่แม่พิมพ์ หากเพื่อนๆจะตัดเป็นชิ้นนะคะ ให้เทใส่ถาดแม่พิมพ์ค่ะ ส่วนวันนี้เราจะคำนวณต้นทุนให้สำหรับถ้วยกลมเบอร์ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เราจะเทผงวุ้นใส่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งถ้าใส่ถ้วยกลมเราจะได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวที่เหลือค่ะ กระจายให้ทั่วถาดหรือกระจายให้ทั่วถ้วยค่ะ และเติมด้วยน้ำกะทิสดอัมพวา เราจะราดเพียงด้านหน้าเล็กน้อยเพิ่มความหอมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจชมคลิปใหม่ๆให้กันด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้วุ้นเซตตัวค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆก็สามารถตัดวุ้นเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะจัดเสิร์ฟหรือใส่กล่องเป็นแพ็กเกจกล่องเล็กๆขายที่ชิ้นละสิบบาทได้เช่นกันค่ะ เมนูคลายร้อน หวานหอมเย็นชื่นใจค่ะ อัตราส่วนวุ้นมะพร้าวอ่อนวันนี้นะคะ เราก็จะมาคำนวณต้นทุนอยู่ที่ถ้วยกลมเบอร์ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ซึ่งจะได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยขายที่ถ้วยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทค่ะ เฉลี่ยต้นทุนวันนี้นะคะ จะคำนวณอยู่ที่ถ้วยกลมเบอร์ สี่ร้อยห้าสิบ ก็จะมีผงวุ้นน้ำตาลแล้วก็ถ้วยบรรจุภัณฑ์ค่ะ เฉลี่ยอื่นๆต้นทุนอยู่ที่ถ้วยละประมาณ สิบสาม บาทค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นกำไรค่ะ ค่ะ แม่ตู่หนูเตยฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ